สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มี lick เท่ๆแบบชาวร็อกมาฝากนะครับผมเป็นการจิ้มแบบซ้ำโน้ตอยู่โน้ตเดียวนะครับ จริงๆก็ Guitar Hero ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมติดใจก็คือน่าจะเป็นพี่บิลลี่ชีแฮนนะครับ มือเบส Mister Big นั่นเองนะครับ ไม่ได้ยากมากนะครับ ผมลองมาดูกันเลยนะครับ ที่ผมเล่นไปตอนต้นคลิปนะครับ มันจะเป็นอยู่ใน E นะครับ E สายห้าช่องที่เจ็ดนะครับ แต่ว่าเรานิ้วชี้ไปอยู่ที่สายห้าช่องที่ห้า เราต้องการเล่นโน้ตเนี่ยครับ ซ้ำไปซ้ำมา แต่ว่าเราเอานิ้วกลางหรือนิ้วชี้ที่เพื่อนๆถนัดก็ได้นะครับ จิ้มลงไปอย่างนี้ครับ เป็นช่องเดียวกันเลย อาจจะต้องแบ่งเนื้อที่ในเฟรตนิดนึงนะครับผมก็คือเคาะเริ่มที่นิ้วที่จิ้มนะครับ แล้วก็ เอ่อ hammer on pull off ที่นิ้วนาง เสียงมันก็จะแบบว่าดูงงๆหน่อยฮะ ทำได้ทุกเฟรตเลยนะครับผม แล้วแต่เพื่อนๆเลย ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ lick แบบเนี้ย ตอนฝึกก็ไม่ยากมากนะครับ แต่ว่าเวลาที่จะเอาไปใช้ ให้มันแซมเข้ามาในโซโล่ของเราเนี่ย ก็ต้องดูนิดนึงว่าเรา จะใช้แบบไหนตรงไหนนะฮะ จริงๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็จิ้มไปเลยเพื่อความสะใจนะครับผม แบบที่ผมเล่นไปในตอนต้นคลิปนะครับ ยังไงก็ ลองไปฝึกกันดูนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ